ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเรานะครับ มีไปเรื่อย วันนี้ผมจะมารีวิวรถ ทัวริงของผมกันนะครับ อันนี้เป็นแต่งแนวสไตล์ของแล้วแต่คนชอบเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวที่ผมชอบนะครับ ก็ เดี๋ยวผมมา ถ่ายให้ดูกันดีกว่าว่าผมเริ่มแต่งอะไรไปบ้างแล้วอะไรอย่างนี้นะ ก็อันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นยางนะครับ ยางผมก็จะใช้ของ Pirelli นะ Diablo Rosso อันนี้ซื้อมาน่าจะ 2,000 นะรวมส่งเลยนะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น crash bar เนี่ยครับ crash bar ตัวจับไฟเนี่ยเนาะกันล้มเนี่ย ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ก็สั่งมาจากเพจนะครับ นะครับ ยาวไปถึงข้างล่างตรงนี้เลยนะ ตัวนี้ ตัว crash bar กันล้มตัวนี้นะครับ สั่งมา 1,700 บาทนะครับ รวมส่งด้วย สั่งจากเพจใน Facebook นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นไฟ สปอตไลท์เนาะ อันนี้560เท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้ละ ไฟก็สว่างดีนะครับ ดีกว่าไฟเดิมผมนะ เพราะไฟเดิมหน้ารถผมอะมันไม่ค่อยแจ่ม แล้วต่อไปก็เป็นกันล้มของ Motor Wolf เนี่ย อันนี้ก็ซื้อมาตัวละ50 บาท 50 บาทกันล้มนี่นะ เพื่อน แล้วก็ตัวจับแก้วน้ำนะ อันนี้เป็นตัวจับแก้วน้ำก็ติดไว้ ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง ถ้าแก้วน้ำมันสูงเกินไปมันก็จะติดตรงนี้นะ แต่ถ้าขวดไม่ใหญ่มากมันก็จะสามารถใส่ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ์ดมือนะกันลม อันนี้ซื้อมาจาก Shopee เหมือนกันนะครับ ซื้อมา260หรือ230 บาทนี่แหละ แล้วผมก็มาแปะสติกเกอร์ลาย Kevlar เองนะ ดูนะ ตอนแรกมันไม่มีลาย Kevlar นะ ผมมาแปะสติกเกอร์เอง ส่วนต่อไปก็จะเป็น ชิวหน้า <coughs> ตัวนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นชิวนะครับ ชิวหน้าตัวนี้ก็ สั่งมาจาก Shopee ก่อน ตัวที่สั่งมาจาก Shopee อ่ะมันจะ200กว่าบาทมั้ง แล้วมันก็จะมีไอ้พวกเหล็กไอ้พวกนี้มาให้เนี่ยเหล็กตัวขาต่อเนี่ย เหล็กขาต่อ แล้วก็ยางกันกระแทกตัวนี้นะที่มากับ Shopee นะ230กว่าบาทวะแล้วทีนี้มันผมเห็นว่ามันอ่อน ผมก็เลยไปตัดอะคริลิกสีดำ แบบให้เขาดูแล้วเขาก็ตัดตามแบบเดิมเลยแล้วเขาก็เจาะรูมา ค่าอะคริลิกตัวนี้ก็260มั้งหรือ230นี่แหละผมจำไม่ได้ละ ส่วนนี้ก็เป็นตะกร้าหน้าธรรมดา ส่วนอันนี้ก็เป็นกันล้มตัวละ50 บาท60 บาทมั้งนะจำไม่ได้ละกันล้มธรรมดาพลาสติกป๊อกแป๊ก ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟ นี่อากาศมือนะครับไฟ แล้วก็เราก็จะมาดูกันที่ กล่องหลังแล้วกัน กล่องหลังตัวนี้เป็นของ อะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้นะยี่ห้อเนี่ย ผมซื้อมา 1,300 บาทนะครับ แต่มันไม่ได้แปะสติกเกอร์ลาย Kevlar มาให้นะ ผมก็เอามาแปะเองเหมือนเดิม ทรงมันสวยดีอ่ะมันมีที่วางของบนนี้มาให้เลยเป็นแบบนี้นะทรงเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นมือจับ แต่ก็ข้อเสียของมันเหรอ ข้อเสียของมันก็จะเป็นตอนเวลาสมมุติถ้าเราอยากเอากล้องออกอะครับ เราต้องเปิดมันออกงี้ปุ๊บ เปิดมันออกงี้ใช่ไหมครับ เปิดมันออกงี้ปุ๊บ เราต้องมาไขไอ้ตัวเนี้ยต้องใช้มือหมุนเอาอะ เนี่ยต้องเอามือหมุนออกจากฐานมันเองอะ ซึ่งปกติอะกล่องมันจะมีแบบกดเลยก็มีนะ กดปุ๊บหลุดปั๊บอะไม่ต้องมามือหมุนอย่างเงี้ยข้อเสียของมันนะซื้ออันนี้กล่องตัวนี้ซื้อมา 1,300 บาทครับ เดี๋ยวผมเอากล่องออกให้ดู อ๋อติดมือ อ๋อติดมือ กล่องมันก็จะมากับฐานตัวนี้ นี่ตัวนี้ ดีข้างล่างรถนะ ก็จะเปียกๆหน่อย ฐานตัวนี้ แล้วต่อไปเราก็มาดูกันที่ แหลกท้ายแล้วกัน แหลกท้ายของผมนี่มันเป็น เนี่ยตอนแรกมันมาแค่ตรงนี้นะปึ๊บมาแค่ตรงนี้ เนี่ยมาแค่ตรงนี้ตรงนี้ แล้วทีเนี้ยแหลก ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่มัน550 บาทเลยมั้ง แล้วเนี่ยมันอ่อน ผมก็เลยไปให้ช่างอ่ะเขาออกเหล็กมาเพิ่มเนี่ยเห็นว่ารอยตรงเนี้ยออกเหล็กมาเพิ่มปุ๊บไปยึดกับไอ้ตรงนี้ เพื่อให้มันแข็งกว่าเดิม พอมันแข็งกว่าเดิมแล้วปุ๊บ เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันมามันอ่อนไปหน่อยผมแบบเวลาผมวางของมันยุบยวบไงผมก็เลยไปออกแล้วก็ให้เขาออกตรง เหล็กเนี่ยเอาเหล็กแผ่นเนี่ยมาแปะตรงนี้ปุ๊บยืดลงมาแล้วก็เจาะรูเพื่อใส่ถังน้ำมันสำรองอีก มันก็จะมาออกมาเป็นทรงประมาณอย่างนี้นะ ให้เขาเอาเหล็กแผ่นๆอ่ะแปะแล้วเขาก็เจาะรูข้างหลังเอา เพราะว่าถังน้ำมันสำรองตัวนี้มันมีเหล็ก โดดยูมาให้อ่ะเราก็เจาะดำตัวยูแล้วก็ ขันน็อตมันเข้าไปมันก็จะได้มาเป็นทรงประมาณนี้นะ ก็ เหล็ก ติดกล่องก็ติดปกตินะครับ เอาเหล็กมาเสริมดันๆนี่ครับเนี่ยมันจะเป็นตัวยูอย่างเงี้ยมาให้ แล้วเราก็ให้ช่างเขาเจาะตามตัวยูให้เขาวัดนะครับเขาก็แต้มให้ผมอย่างเงี้ยแล้วผมก็ มาพ่นสีอีก มันก็จะออกมาเป็นทรงประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวใส่กล่องก่อน เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ข้างหน้ากันดีกว่า อุปกรณ์ข้างหน้าผมก็จะมี ตุ๊กตาดุกดิกดุกดิกดุกดิกอันนี้ก็เป็นตัวจับกล้องนะเผื่อเอาไว้ใช้แบบเอากล้องหันข้างหน้า อันนี้ก็ที่จับมือถือมอเตอร์วูฟนะ ไฟผมก็จะมีไฟสูงกับไฟต่ำแยกสวิตช์กัน มันก็จะมีไฟสีขาวกับสีเหลือง สีเหลืองก็เอาไว้ใช้ตอนฝนตกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ กระจกหน้าผมก็จะเสริมไอ้ตัวกระจกเล็กอันนี้เข้าไปด้วย เพราะว่าผมเป็นคนชอบ มองไม่ค่อยถนัดไงผมเลยติดเพิ่มไปมันก็จะมองง่ายขึ้นนิดนึง ดีกว่ากระจกเดิมหน่อยนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่เดี๋ยวผมถ่ายรอบๆรถให้ดูอีกทีนึงแล้วกัน ส่วนโช้คหลังผมใช้เป็นของ YSS นะครับ YSS ตัว Hummer วะ1,000มั้งตัวเนี้ย ซื้อมา1,000แล้วก็ยางก็ Pirelli Diablo Rosso ครับ แม็กนี่เป็นของ Pro Biker มองเห็นบอกไม่รู้ แม็กเป็นของ Pro Biker นะซื้อมา1,500แล้วก็ผมใส่ ที่พันท่อด้วย อะไรกันความร้อนท่อนะเวลาล้างก็ต้องทิ้งให้มันแห้งสักหน่อยหนึ่งอะ ก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมถ่ายรอบรถให้ดูอีกที อันนี้ข้างหลังนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมุมข้างๆรถนะครับมันก็จะออกมาเป็นทรงประมาณนี้นะ นี่ข้างหน้านะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวรถ ตอนสตาร์ทอีกผมมีอีกอย่างหนึ่งไอ้ กุญแจรถผมอะผมติดสัญญาณการขโมย ไว้ด้วยนะครับนี่มันจะเป็นกุญแจอย่างเงี้ย กุญแจสัญญาณการขโมยนะสั่งมาจาก Shopee ก็180 บาทเองมั้งผมสั่งมาแต่ไม่รวมค่าช่างติดนะครับ ก็มันจะมีสัญญาณการขโมยสมมติเรากดล็อกรถได้นะครับ ล็อกรถแล้ว ถ้ามีคนมาโดน แรงๆเห็นไหมมันก็จะร้อง แล้วเราก็ สามารถปลด ออกได้นะครับ โอเคปะ แล้วแต่คนชอบเลยนะ แล้วก็มีอีกสตาร์ท ตอนแรกอะรถผมมันไม่มีสตาร์ทมือนะครับตัวเนี้ย ผมก็ไปติดสตาร์ทมือมาแล้วพอติดสตาร์ทมือได้อะ ในรีโมทอะมันก็จะสามารถสตาร์ทผ่านรีโมทได้เลย ก็เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับสตาร์ทผ่านรีโมทเนาะ นี่นะครับ เอาดับเลยเอาใหม่อีกรอบ โอเคอันนี้ช่างเขาทำให้นะคือผมคิด ผมว่าเป็นคนซื้ออุปกรณ์ไปแล้วก็ให้ช่างเขาเป็นคนติดให้ผม ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถหรอก ก็เวลาดับเราก็กด ตุ่มปลดล็อกได้เลยนะมันก็จะดับ มันก็ดีนะมีสัญญาณขโมย แล้วก็ใต้เบาะก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็น นี่ เบาะเปิดออโต้ครับมันจะเป็นแกนเดี๋ยวผมให้ดู อุ้ยเดี๋ยว อันเนี้ย แกนโช้คเรียกว่าอะไรไฮดรอลิกมั้งแกนเล็กๆเนี่ย20 กว่าบาทเนี่ย น่าจะมองเห็นอยู่มั้ง ก็เวลาผมกดเปิดเบาะจากโน้นปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นเลยนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าใครสงสัยหรือว่าอยากรู้ อะไรเพิ่มอุ้ย ก็ ทักมาถามได้นะครับ ผมจะบอกแหล่งซื้อ แต่อุปกรณ์บางชิ้นก็ผมซื้อมานานมากแล้วอะค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบแนวแต่งรถแนวนี้นะครับก็ ถ้าชอบก็แต่งตามสบายครับ <laughs> ตามงบประมาณของเรา ก็เดี๋ยวผม เพิ่งล้างรถเสร็จเนาะเดี๋ยวถ่ายไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งกล่องหลังนะ เนี่ยสมมุติผมถอดกล่องมาแล้วอะ เวลาผมอยากจะใส่กล่องให้มันเข้าไปกับตัวแรกอะผมก็ต้องแบบ เนี่ยต้องดันให้มันถึงจุดของมันปุ๊บ แล้วผมก็ต้องเอามือมาขันอีกเพื่อจะใส่ มันไม่เหมาะสำหรับตอนแบบถอดเข้าถอดออกอะแต่ถ้า ใครแบบใส่ทิ้งไว้ตลอดไม่ค่อยถอดก็โอเคนะ น้ำทรงมันสวยไง 1,300 บาท อันนี้เป็นไฟออโต้นะติดตอนกลางคืนนะ เราเปิดกล่องมาปุ๊บมันก็จะติดอะไรเงี้ย ก็ติดไปสวยๆงามๆแล้วแต่คนชอบครับ ก็เดี๋ยวจบการรีวิวรถไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะ ตอนนี้ก็ติดโควิดนะครับ ไม่ได้ออกไปไหนเลย ก็เดี๋ยวหมดโควิดก็ว่าจะไปขับรถเล่นทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม